เจอกับมาดามอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะกินอะไรดี ปลาทอดนะคะ ปลาทอด มีเด็กน้อยมาขอกินด้วย <laughs> ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่ากินปลาแล้วก็เดี๋ยว จะป้อนให้ลูกด้วย
มัง
ไหว
มัง
กะ เดี๋ยวลูก ร้อนมากค่ะ กินปลากันนะคะ ใครที่ยังไม่กินข้าว ไปตักข้าวมาได้เลย
มัง
มากินข้าวด้วยกันค่ะ ส่วนของแม่มัน อันนี้เป็นคางกุ้งค่ะ ทอดไม่ชุบแป้งนะคะ
นั่นหลังตุนตัน
อร่อย
เดือ
แกวเข้า ปลาทอดคลุกเกลือ กินได้ต่างบ้านค่ะ ส่วนแม่กระเพาะมัน ถ้าอยากกินแพทก็เป็นน้ำจิ้มนะคะ แกอย่าไปจับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมาบอกค่ะ ว่าลดไปกิโลแล้ว อ๋อ
เดี๋ยวเด็กหน้าไหม เดี๋ยว นี่ไปไหม ตาเล็บไหมเล็บ ตาตาตา
คือบางคน
ไปกันพวก
ไม่ชอบกินผัดไม่ชอบกินมันอะไรแบบนี้ ก็ ต้องห้าอะไรตัดเลี่ยนอย่างเช่นน้ำจิ้มที่เปรี้ยวๆอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะช่วยได้มาก นี่กินมา1 สัปดาห์แล้ว จะถ่ายคลิปจะมาโชว์น้ำหนักให้ดู ว่า ลดไปกิโล ตั้งแต่วันที่กิน มาแล้วค่ะ กินข้าวค่ะ อันนี้ไม่ได้กินข้าวนะคะ กินกับ
แก้วอะไรปากกา ตัวนี้นะ อ่ะ มัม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  มัม ยำ ยำใจเป็ดต้อนเลยใจ ยำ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 มา
ขอโทษครับ
ยำยำ
มีลูกสองคนก็
ยำ
ตอนเช้าก็ฟีดอาหารนะคะ
ยำ
ฟีดลูกทั้งวัน
ยำยำ ยำ ยำ
กินทั้งวันนะครับ ครอบครัวเรา มาว่าไปซื้อไอติม มาตุน หวานช่ำเอา ตักข้าวมาลูก กินด้วยกัน
อ้าว แต่
ตอนนี้เป็นปลาแซลมอน อร่อยกิน
นับตา
เลยทอดด้วยกันเลย
แมวตาแต่นาย
ขึ้นก่อน
ติดตามตา
ทอด
ทำติว ตาตาทำติว ใส่หมู
ใครยังไม่กินข้าวไปเอาข้าวมาเร็ว กินด้วยกันนะคะ วันนี้ไม่กินข้าวค่ะ เรากินกับ เดี๋ยวท้ายคลิปเรามาบอกกันนะคะเจ๊ ว่าลดไปกี่โลแล้ว
เอาแก้วอะไรใส่ไป มาปิดหู นอนนอน นอน ปิดไม่ได้ ไปปิดนะ
เอาข้าวเลย
ไป
ใส่ลองสีนึง อย่าทำให้เข้ม เอาจืดก่อน อ่ะฮะแล้วตาเข้มมันจะเลี่ยนจะกินไม่ได้
มัม ไอ้ตับ
ครับ
มัม เนี่ย เขาไปดูวัวไป โอ้โห
วันก็วุ่นวายเลยครับลูก
แล้ว เราฟังไม่ได้ ไอ้เราพูดติดติด ตาลิบ ทำไม อันตั้งได้นะ
ว่าปลาแกมันจะ
เอาต้นเน็ตไหม ต้นเน็ตนะ แต่ ปิด ปิดว่า
มีความอิ่มค่ะ
มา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 เป็นทีม
มีความอิ่มนะคะ
เอาน้ำไม่ไปให้ว่าแล้ว
ถ้ารู้ตัวเองเลยว่ากินได้ไม่เยอะมาก
อันนั้น
ก็อิ่มแล้ว แต่ว่าเนื่องจากไม่กินแป้งนะคะ ก็จะหิว นิดนึงในบางครั้ง ว่ากินได้ไม่เยอะมาก
แก้ว เอาตับตับที่อะไร ที่นี่ ที่เรียกว่าที่แดนมีไรที่มีไรที่ นี่ไม่ใช่ที่แดนนี่แหละที่แดน ไม่ตาย อันเตี้ยวนะ ดับเตี้ยมตูหลับใหม่ๆนะ มันสิมนะ มันได้น้ำตัวตาไปด้วยเม็ดนั้น
อิ่มแล้วนะคะ มื้อนี้ก็จะเป็น ปลาทอด หมูทอด กางกุ้งทอด กับผักสดนะคะ ก็ กินมาวันนี้ไม่ใช่วันที่ 7 วันนี้เข้าวันที่ 8 แล้วนะคะ แล้วก็กินเมื่อจันทร์ที่แล้ว จันทร์นี้ มาชั่งน้ำหนัก เมื่อเช้าไปชั่งมันแล้ว ให้ถ่ายลดกิโล ดูหน้าเพรียวๆไหม สักนิดไหม หรือว่าไม่มีเลย ก็ลดลงไม่เยอะค่ะ เมื่อก่อน วันจันทร์ที่แล้วชั่งก็คือหนัก 89.9 วันนี้ไปชั่งลดลงเหลือ 87 เอ้ยไม่ใช่ วันแรกที่ไปชั่ง 89.6 แล้ววันนี้ไปชั่งก็เหลือ 87.6 2 กิโลพอดีค่ะ 2 กิโลภายใน 7 วันนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ เยี่ยมยอดมาก ปรบมือ ลดลง 2 กิโลนะคะ ก็แต่ว่า คิดว่าพรุ่งนี้จะเบรก ก็คือพรุ่งนี้จะกินตามอำเภอใจฉัน ฉันอยากกินอะไรฉันก็กินนะคะ พรุ่งนี้เนาะ ก็ กินข้าวหรือกินน้ำหวานอะไรเงี้ย ก็จะกินพรุ่งนี้เนาะ เพราะว่า เบรก 1 วัน เสร็จแล้วเราไปต่อกันวันพุธนะคะ วันพุธเราไปต่อกันวันพุธ ก็จะมาดูว่า มันจะลดลงจากสัปดาห์เนี้ยเท่าไหร่หรือไม่ แต่ว่าสัปดาห์หน้าที่จะเริ่มเนี่ย เคที่ก็จะมีแพลนว่าจะออกกำลังกาย จะเพิ่มการออกกำลังกายขึ้นทุกวันนะคะ ก็เป็นการ cardio เบาๆ หรือว่าเต้นตามเพลงอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะถ่ายอัดวิดีโอให้ดูนะคะ ดูซิว่ามันจะลดลง อาทิตย์นี้ 2 กิโล อาทิตย์หน้าจะลดลงกี่กิโล ก็คือ เราจะไปชั่งกันอีกที เป็นวันพุธหน้าแล้วกันเนาะ เพราะว่าวันอังคารหยุด 1 วัน แล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มอีกทีหนึ่งวันพุธในการกินคีโตอีกนะคะ แล้วก็ ไปดูวันพุธหน้า ว่ามันจะลดลงมากกว่าเดิม หรือไม่ลดเลยหรือว่ายังไงนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเคที่ด้วยนะคะ เคที่เองก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่อยากจะลดความอ้วน โอเคนะ บาย